ยินดีต้อนรับสู่ เอ เค Car Garage จุดหมายปลายทางของคุณในการสำรวจเครื่องจักรที่ยอดเยี่ยมที่สุดทั้งบนท้องถนนและในท้องฟ้า วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดแห่งความสามารถทางอากาศที่ผสมผสานความแม่นยำ สมรรถนะและความภาคภูมิใจในชาติไว้อย่างลงตัว นั่นคือเครื่องบิน Türk Yıldızları รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศตุรกี และเป็นสัญลักษณ์แห่งวินัยและความสง่างามในการบิน รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของฝูงบินผาดแผลง Türk Yıldızları ได้รับการพัฒนามาจากเครื่องบิน Northrop เอฟ ห้า รุ่นดั้งเดิมแต่ได้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทำให้โดดเด่นในโลกแห่งการบินเพื่อการแสดง โครงสร้างหลักยังคงความเพรียวบางและปราดเปรียว แต่มีการผสมผสานระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินยุคใหม่ โครงสร้างที่แข็งแกร่งขึ้นและความสามารถในการควบคุมที่แม่นยำยิ่งขึ้นเพื่อตอบสนองต่อมาตรฐานการบินสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเริ่มจากดีไซน์ภายนอก เครื่องบินยังคงใช้ลวดลายสีแดงขาวอันเป็นเอกลักษณ์ สะท้อนถึงความภาคภูมิใจในชาติได้อย่างชัดเจน ลำตัวได้รับการออกแบบให้เพรียวลม ลดแรงต้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ หางเครื่องประดับด้วยสัญลักษณ์รูปพระจันทร์เสี้ยวและดาวของตุรกีพร้อมตัวอักษร Türk Yıldızları ที่โดดเด่นอยู่บนลำตัวทำให้แม้ในขณะที่บินด้วยความเร็วสูงก็ยังสามารถระบุได้ทันทีด้านสมรรถนะ เครื่องบินรุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบสองเครื่องยนต์ที่ได้รับการอัปเกรด ให้กำลังแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า ช่วยให้สามารถเลี้ยวได้แคบขึ้น ไต่ระดับได้รวดเร็วขึ้น และเร่งความเร็วได้มากขึ้นทั้งหมดนี้ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมที่แม่นยำซึ่งสำคัญต่อการบินเป็นหมู่และการแสดงผาดแผลงขั้นสูง ขอบเขตการบิน Flight Envelope ถูกขยายให้สามารถทำท่าทางซับซ้อนมากขึ้นและฟื้นตัวจากการเคลื่อนไหวรุนแรงได้ดีคือภายในห้องนักบินได้รับการออกแบบใหม่ ให้ความสำคัญทั้งด้านความสะดวกสบายและประสิทธิภาพ หน้าปัดควบคุมเป็นระบบลูกผสมระหว่างดิจิทัลแอร์และแอนะล็อกช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนแม้ในสภาวะ G-Force สูงระบบแสดงข้อมูลแบบ เอช ยู ดี และระบบความปลอดภัยใหม่เช่นเก้าอี้ดีดตัวที่แข็งแรงขึ้นระบบสำรองการบินและชุด G สูตรที่รองรับการใช้งานที่หนักหน่วง ล้วนเสริมศักยภาพของนักบินได้อย่างเต็มที่คุณสมบัติเด่นอีกอย่างของรุ่น สองพันยี่สิบหก คือการรองรับระบบฝึกบินและตรวจสอบแบบเรียลไทม์เครื่องบินติดตั้งระบบส่งข้อมูลให้กับทีมภาคพื้นดินสามารถติดตามข้อมูลการบินระหว่างการฝึกหรือการแสดงได้ทันที เทคโนโลยีนี้มีความสำคัญทั้งในด้านการฝึกอบรมและการวิเคราะห์หลังการบิน เพื่อให้ทุกท่วงท่าใกล้เคียงกับความสมบูรณ์แบบที่สุด Türk Yıldızları รุ่นใหม่ได้เริ่มแสดงศักยภาพในงานแสดงการบินระดับนานาชาติมาแล้วหลายแห่ง ความสามารถในการบินเป็นหมู่ในระยะใกล้มาก พร้อมดีไซน์อันสวยงามของตัวเครื่องทำให้ผู้ชมทุกคนประทับใจในทุกโชว์ พวกเขาไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือทางการทหารหรือการฝึก แต่คือสัญลักษณ์ของความสามัคคีและความยอดเยี่ยมของชาติหากคุณเป็นคนรักการบิน สนใจเทคโนโลยีหรือชื่นชอบความงดงามของศิลปะแห่งการเคลื่อนไหว Türk Yıldızları ปี สองพันยี่สิบหก คือตัวอย่างของนวัตกรรมที่น่าชื่นชมที่สุด การอัปเกรดของเครื่องบินชุดนี้สะท้อนถึงความเคารพต่ออดีต และก้าวที่กล้าหาญสู่อนาคตของการบินผาดแผลง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ และอยากชมเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องจักรชั้นนำอื่น ๆ อีกอย่าลืมกดติดตามช่อง เอ เค Car Garage เราจะพาคุณไปพบกับรีวิวสุดล้ำเจาะลึกข้อมูลและความหลงใหลในความเร็วที่ไม่มีวันหยุด